ปริชาติและนายอภิเดชโคตพันธ์เป็นรองนายกที่พร้อมจะรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเพื่อประชาชน เคนนามครผู้สมัครนายกอบตเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านของลุงดิษเนาะครับเนาะ ลุงดิษหรือว่านานิดซึ่งเป็นลูกสาวของเพิ่นครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้เป็น375เนาะครับท่านผู้ชมโอ้374งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้374ครับแต่ว่าหวยออกเป็น372นะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จะบ่ได้มาขอน้ำกบครับแต่ว่าจะมาเอาความฝันเพราะว่าจะเป็นความฝันกับลุงดิษเพราะว่าลุงดิษว่าถ้าออกพรรษาแล้วนี้ ของเพิ่นจะแม่นหรือว่านานิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังใดเฮาก็ต้องรอถ้าชมไปเบิ่งน้ำพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมว่าลุงดิดจะบอกว่าเป็นตัวใด ตอนนี้ลุงดิดกำลังเข้าไปในบ่อกบครับท่านผู้ชม เข้าไปในบ่อกบ คิดว่าจะบ่ได้ซองแต่ว่าคันลุงดิดจับมาก็ต้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมว่า มื้อนี้เฮาจะได้ตัวใดไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนี่ครับผม กบเผือกสีขาว
ที่ไรแม่ แม่ย่าสี่
ลุงดิดนะคะ บอกว่า
ตรงไหน
ให้นายาสี่ให้เบิ่งว่า42อยู่ไส
นี่เดเลขสองนี่ค่ะ
ซึ่งปกติเพิ่นก็จะเอาเป็นวันพระหรือไม่ก็วันอังคาร
ขันยื่นทั้งทียื่นใกล้ๆมันเสียนเป็นเลขสี่บ่นี่
แต่ว่าผ่านวันอังคารมาแล้วนะคะนันนี้เพิ่นก็เหมือนจะได้ทำการ
มันทางนี้มันเหลื่อมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงลองหยามาใส่เบิ่ง
จ้ะ มันเป็นเลขสี่บ่นี่
ขอตัวเลขไปแล้วก็ปรากฏว่า
เอานี่เหลื่อม
เป็นเลข
ได้ตัวเลขแล้ว
ใช่บ่นี่โอ้
เป็นเลข
นะคะ
นี่
สอง
แต่ว่า
เห็นชัดเจนแล้วบ่นี่
จ้ะ
ไม่รู้นะคะ
เลขสี่
ชัดเจนแล้วครับเมื่อกี้นี่เอา
ว่า วันนี้เราจะได้เจอกับนันนิดไหม
เลขสี่มันสิอยู่นี่เลขสองสิ
โอ้นี่
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ
ใส่เอาไหมนายาเอาไหม
ตาเราดีเว้ย
ทุกท่านนะคะ
เลขสี่มันสิอยู่นี่เนาะนี่
ไป ดูกบเผือกกันก่อนนะคะ
เลขสองสิอยู่นี่นี่
อ๋อ
นี่ก็นายานะคะท่านผู้ชมนายาเจ้าของ
ไอ้บัวเบิ่ง
เลข
กบเผือก
ดูจ้ะ
4กับเลข2เพิ่นว่า
จ้ะ
ทั้งกบขาวและกบเผือก
แสดงว่าเป็น 24บ่หรือ 42
จ้ะ 42
42ครับท่านผู้ชม
นายาเห็น
ข้างหน้า ข้างหน้าอีกก็นี้หน่อยก็สิคือเลขสอง242นะ
นายาเห็นตัวใดนะคะ
โอ้ 242 โอ้เป็นเลขหาบ
242
แม่บ่เห็นแม่บัว
สองมีสองตัวอยู่แล้ว
มาเบิ่ง
242 บอกค่ะ
บ่แล้วเบิ่งกล่อง
จ้ะจ้ะ
นายา
นี่
เป็นเลขหาบ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเพิ่นมีโชคกว่านี้เพิ่นอาจสิแนมเห็นเป็นแบบอื่นนะ
โอ้แบบเบิ่งจังซี่มันก็เห็นชัดอยู่
อ๋อ
แต่นายาเห็น 42นะ
แม่นบ่ป่ะ
บ่เบิ่ง
ครับเนาะ
จ้ะ 242
อยู่หุ่นบ่เห็นติเลย
เห็นชัดเจนเลยแม่นบ่
ว่ามันเริ่มดำมากเลย
เออ
เออแม่นเริ่มดำเนาะครับเนาะ
จ้ะมันเริ่มดำนะ
เริ่มดำ
อู้เพิ่นเริ่มดำเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งในตัวดำของเพิ่น
บ่เห็นสามตัวฝากท่านผู้ชมแน่บ่ครับบ่ฝาก
เบิ่งเอา ก็ 242เพิ่นก็ยังว่า
โอ้ 242
242 242
เออ
แต่แล้วก็เอาเจ็ด
7เอา7ใส่น้ำ
เจ็ดตัวเต็งเลย
โอ้ครับผม
742
742
742 242เอาท่านผู้ชม ลุงดิดว่าเอา7ใส่เด้อท่านผู้ชมแต่ว่า
เอาสมมุติมา
นายาว่าเห็นอยู่ในกบ เผือกนี่เป็น242แต่ ลุงดิดว่าอย่าถิ่ม7เด้อครับท่านผู้ชมอย่าถิ่ม7 ท่านใดบ่มัก242ก็เป็น742จังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นายามาสี่ให้หนูเบิ่งใหม่ได้บ่คะ
<laughs>
นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะนายาบอกว่าเห็น 242
นี่นี่เลข4เนาะนี่เลข2มันสิใหญ่แน่
ครับ
ตัวน้อยๆน่ะก็คือเลข2
ค่ะ
โอ
คือจังแบบ
้
242นี่นะนี่
โอ
นี่เลขนี่4นี่อยู่กลางเลขนี่
้
ค่ะ
2
โดยสรุปแล้วนะคะนายาก็เห็นเป็น242แต่ว่าเมื่อกี้นะคะลุงบิบบอกว่าให้ตั้งเสร็จให้เอา7ใส่ด้วยนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น742แล้วก็242นะคะท่านผู้ชมเนาะ อุ๊ยเพิ่นเริ่มดำลงเพิ่นเริ่ม
จ้ะเริ่ม
เด็กล่าง
ดำขึ้นแล้ว
เห็นเลข
75
ล่าง75บ่ครับ
75บ่ลุง
หางามอยู่ มันอยู่คนละหม่องคนละแจ
เดี๋ยวพอเที่ยงสิถามให้
แต่ในหัวเพิ่นนี่งามเด้หา
เดี๋ยวให้พอเที่ยงจะให้ท่านผู้ชมส่
งามอยู่เด้ แนมดีๆเด้อ
เห็นหาอีกล่ะ
เจ้าแนมหัวเราล่ะเลขหานี่ใหญ่เนาะนี่
องจากกบซะก่อนครับ
ว่า
ว่าเห็นเป็น242หรือว่า742บ่ครับ
เนาะ ในหัวเรานี่เลข
คือจังนายาแล้วบอกหรือบ่แต่ว่า75ลุงดิดว่านี่เดี๋ยวพอเที่ยงจะไปถามให้ว่า
ชัดเนาะ แนมเบิ่งเจ้าแนมเบิ่งคือบ่ ในหัวเรานี่รอบตานั่น
ได้มาแต่ไส 75 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
พูดพูดเพิ่นเอามือปัด
สี่เว้ยเขาเรียกว่าสี่สิเลย
ในหัว
สี่เลขหาไหม
ในหัวเพิ่นหา
ว่า
เออเขาเรียกจังสี่
เพิ่นบอก
ใส่เลขหาอยู่หม้องใด
นี่เพิ่นเอามือเพิ่นเฮ็ด
จับ
จังสี่เลย
จับเบิ่งมื้อนั้นห้องออกแนวเลยเจ็ดนะ
บ่
เพิ่นเอามือเพิ่นสี่ได้บางหนึงในหัว
โอ้
ห้องน้ำไหน
เจ้าบ่เห็นสบ่บ่หา
บ่ในหัวเพิ่นเลขหา
เขาทั่วเลขหาเพิ่นเฮ็ดจังสี่
แม่น
แต่ 52นี่คือบ่ครับ
เพิ่นเอามือเพิ่นสิปัดปัดปัด
ย่าโอ้ย่า
หัว5หัว2ก็ใช้วิจารณญาณ
นี่ จังสี่
รับชมเอาเนาะครับ
สร้างเป็นได้ยินเขาเว้ากัน
อุ๊ย แต่ว่าหมองขาหนูก็เห็นเลข
สองข้างเลยเนาะเพิ่นเฮ็ด
เออ
ห้า
แล้วเสร็จแล้วก็ค่ะ
ใช่
เนี่ยมาดูในกล่องสิ
ในขาเพิ่นนี่
มันสิมีอยู่สองหม่อง
เนี่ยค่ะเลขห้าหนูเห็นเลขห้าอยู่สองหม่อง
เจ็ดกับสิมีสองหม่องเลย
มีข้างบนแล้วก็ข้างล่างหนูเห็นเลขห้าตัวเดียวตอนอุ๊ยอะไรอ่ะ
เอา กัดมือแล้วบ่นี้กะละมังกัดมือแอดมินไอล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากะละมังปากกว้างหลายเนาะ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็
ที่จริง
ซูมให้มาดูที
ตัวเลขก็เรียงกันงาม่
ขานะคะท่านผู้ชมเนาะก็
เขาเลขข่อย
เป็นทาง
ลองส่องดูที่ขาเพราะแอดมินรู้สึกว่าเลขที่ขานี่แอดมินเห็นหลายตัวมากๆเลย
แน่ซะ เขาเลขในใจเหรอล่ะคันเก่ากันนึง
เห็นในใจ
นะคะท่านผู้ชมก็เลย
เขียนไว้เนี่ยเด้อ
คืออะไร
อยากให้ผู้ชมท่านผู้
เลขในใจน่ะเขา
เดี๋ยว
ชมทุกท่านนะคะลองส่องดูนะคะ
อีหยังล่ะ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว ลงรีดก่อน
อยู่หม่องขาหลายหลายตัวแหงเลย
ที่มองแล้ว
มาครับท่านผู้ชม
ข้างหลังนั่นแฮง
หลังจากที่เราส่องเบิ่งในกบก็ยังนายาเองก็บอกอยู่แล้วครับว่าเห็นเป็น242เนาะแต่มินไอว่าเห็นเหล็กหาอยู่วางขา ต่อไปนี่พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปถามเบิ่งกับลุงดีดเพราะว่าลุงดีดว่า ตั้งแต่ตัด2ออกทางหน้าเอาเป็น 742แล้วก็ล่าง75พอเที่ยงอยากหูจักที่มาที่ไปคำว่า75นี่มันจะใสเนาะเราต้องไปสอบถามกับลุงดีด
วิจิต
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาไปถามกับลุงดีดว่า75นี่ได้มาแต่ใส
เพิ่นมีโชค
นะคะ
มาเบิ่งจัง
กราบสวัสดีครับลุงดิษสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ได้ยินลุงดิษว่า742แล้วก็75 75ล่างนี้ ลุงดิษได้มาแต่ใส่75 742นี่พ่อเข้าใจอยู่ว่าคือนายย่าเห็นเป็น242อยู่กบเผือกลุงดิษว่าตัด2ออกตัวหนึ่งข้างหน้ากลายเป็น742ต่อ75นี่ยังบ่ฮู้จัก พอเที่ยงก็ได้อยากฮู้จักอยากถามแทน FC หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องว่าลุงดิษได้มาแต่ใส่75เว้าสู่ฟังเนี่ย
75มื้อนั้นครับผมนั่งเอานอนก็นัดกันว่าหลังออกพรรษาแล้ว ผมก็นั่งเอาเฮ็ดให้ ขอเพิ่น ตอนเช้ามาก็บอกลูกสาวมาเบิ่ง เพิ่นก็เห็นแต่เจ็ดแต่ว่าผมเห็นงาม75สิฮ้องอ๊อกอ๊อกอ๊อกนำนะ
เพิ่นว่าออกออกออกจังซี่บ่
กบ กบนี่สิฮ้องอ๊อกอ๊อกเลย ผมบอกว่า75
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกออกออก
แต่ว่าสิเป็นลาง75บ่ต้องซื้อบน้
โอ เป็นลาง
ลางท่าเดียว
ขอถามหน่อยค่ะลุงบิดที่ว่านั่งคอนี่นั่งคอแบบ แนวใดคะลุงบิด
นั่งขอตามที่เคยไป ครูบาอาจารย์พาไปเคยขอคู่เที่ยว
ลุงดิดนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เพิ่นเคยไปสื่อสารไปขอเอานำเจ้าที่เจ้าทางจังซี่นะเข้าใจบ่
อ๋ออ๋อ
ก็ถึงว่าลุงดิดเราจะสามารถถ้าออกพรรษาเพิ่นจะขอได้แล้วก็แม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
จังซี่นะพอดี
คล้ายๆส่งเอานี่เนาะ
แม่นพอดีวันพระ แม่นวันพระบ่ลุงดิดมื้อนั้นบ่แม่นเนาะแต่ว่าเป็นวันแข็งเนาะวันอังคารเนาะ
วันอังคาร
โอ้ได้นั่งเอาแต่ว่าเห็นอยู่ไสลุงที่ว่าเห็น75นี่
เห็นอยู่ในขาเพิ่น
โอ้เห็นอยู่ขาแต่เห็นอยู่ในกบเผือกนี่
แม่งคางนี่บ่คะลุงบิด
ตกเผือก แดงจริงครึ่งอยู่
ออกออกออก
เห็นแล้วก็ท่วงเพิ่นห้อยไห้แล้วตัวเลขนี่มันก็ว่าออก75
โอ้ยอยากได้ภาพบรรยากาศว่างั้นเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
อยากได้ตอนบอกเด้
โอ้
ผมถือมาจังซี่เนาะ
แม่น
ผมอุ้มเพิ่นไว้จังซี่
ครับ
ห้องออกออกออกผม เขาถือแท้เลยกู
แต่ว่าเฮามาหาเฮามาเบิ่งนี่บ่เคยฮ้องจักเทื่อเลยเนาะ
แม่น
ห้องมันนะ
เออยังบ่เคยฮ้องเลย
ห้องแปลกได้ครับท่านผู้ชมกบเขาต้องห้องโอบโอบโอบเนาะอันนี้ออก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 วันนี้โอ้ สิแม่นนี่ดีครับท่านผู้ชม การลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
หนูก็เห็นคือลุงบิดเพราะว่า หนูรู้สึกว่าจั่งใดเจ็ดเจ็ดน่าจะยังอยู่
โอ้เห็นอยู่ขา
น่าจะยังบ่หนี
เพราะว่า
ตัวดำๆนี่
หาเบิ่งกันนึงมันก็คล้ายๆ 3แต่ว่าผมว่าหาชัวร์
อยู่ตรงดำๆก็มี
อืม เด็กหามาชั่วเนาะครับเนาะ
คิดว่าบ่แม่น3
ครับ
แต่ลุงดิดฝันบ่หลังจากที่แล้ว จัดงานศพให้คุณยายฝันบ่ครับ
ก็ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดเนี่ยบ่สู่ FC ฟังเนี่ย
คิดว่าสิเข้าอยู่เลย คิดว่าเข้าเลยงวดนี้
ครับ
คิด
เอาฝันว่าจังไดก็บอกให้ฟังเนี่ยส่วนตัวเนาะ
โอ้ฝันได้หลายอย่างอยู่
ครับได้ของบ่
ครับ
โอ้ได้สิ่งได้ของมีคนเอาของมาให้จังซี่แม่นบ่ครับ
คล้ายว่าถือเลข เพราะบ่เคยฝันแนวนี้
มันได้ในลักษณะใดเว้าสู่ฟังแหน่ก็เว้า
ผมว่าจะได้ก็ได้ในกบ ออกในกบ
บ่แม่นที่ว่าได้สิ่งได้ของในความฝันน่ะแหมมีคนเอามาให้หรือว่าเป็นในลักษณะแนวใด
อ๋อ มีเพิ่นเอาต้นนั้นเอาต้นนี้มาให้นะ
เอาซีนมาให้
เอาของมาให้ล่ะ
อ๋อของมาให้
เป็นชิ้นของแบบใดเนาะประเภทหยังเนาะครับ
มัน ของก็คิดไปกับมันของแปลกๆอยู่
ของใส่บ่หรือของกินหรือของ
บอกของแปลกๆ
ของใส่ของซอยของกินนี่แหละหลายอย่าง
แต่ว่าถือว่าเฮาได้สิ่งได้ของถือว่าเฮาฝันดีเนาะลุงเนาะ
เพื่อฝัน
เพราะว่าเฮาได้ตัวเลขไปแล้วเราหมายว่านอนฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่หลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นมักจะว่าเออแม่นอีหลีตัวเลขน่าจะเป็นตัวนั้น
อืมแม่นนะคะ
หรือสิ เป็นกังวลก็บ่ทันรู้คือกันเพราะว่าผมว่า มันยังคิดหลายอย่างคิดนำไอ้ไข่หินนำ
ใครเห็นเพิ่นได้เฮ็ดแม่นบ่ลุง
ยัง
เอาเซ็ตมื้อใดบัดนี้เอา
ผมยังงงๆอยู่ว่าอยากเฮ็ดอยู่
<laughs> งงอยู่
หนู
ยังงงอยู่ครับท่านผู้ชม
ว่ามื้ออื่นไปนี่ลุงบีทวันพระนี่ <laughs> วันพระเลย
เพราะว่าได้ไปตามอาจารย์เพิ่นอยู่
โอ้ต้องคุยกับอาจารย์มันก่อน แต่ว่าที่ให้นี่ก็มั่นใจแห้งแม่นบ่ลุง
มั่นใจ75
มั่นใจ75
ชัวร์
มั่นใจ75แล้วก็มัก
ชัวร์ครับ
เลขล่าง
75แห้งแม่นบ่คะ
ท่านผู้ชม
ล่างชัวร์
ฟังคำสุดท้ายครับชัวร์
ล่างบ่ต้องซื้อบน
โอ้เด่นล่างอย่างเดียว
ครับเพิ่นลุงดิดว่าให้ล่างเด้อครับ75ชัวร์แต่ว่าเฮาก็ต้องไปแล้วก็ต้องกลับครับผมขึ้นเทิงก็ต้องลงล่างขึ้นล่างลงล่างก็ต้องขึ้นเทิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผม
ถือว่าขึ้นลงก็
ว่าบ่ต้องกลับแล้ว
บ่หลายหรอกครับ
ผมว่าบ่กลับแล้วงวดนี้
มั่นใจแห้ง
ว่าโอ้ยมั่นใจแห้ง
ผมเองผมก็ว่าซื้อบ่กลับ
แสดงว่าลุงดิดมั่นใจแห้งได้นี่
ครับ
โอ้ก็แม่นล้านเปอร์เซ็นต์นี่
แน่นอนแน่นอน
ให้ฮอด10 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ได้
ครับ
<laughs> เอาอาสันกาอย่างที่ลุงดิดเว้าล่ะครับท่านผู้ชม อยู่ในกบสีนายาเบิ่งให้ครับก็เป็น242แต่ลุงดิดบอกว่าตัด2ข้างหน้าออกเป็น742แต่ว่า75นี่ลุงดิดบอกว่ามั่นใจแห้งเพราะลุงดิดเห็นโดนแล้ว อุ้มมาเห็นโอ้เพิ่นให้ละตัวนี้ว่าสั่นกบก็ฮ้องตอบเลยออกออกออกว่าสั่นโอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมก็ให้แค่เป็นแนวทางของงวดวันที่1เด้อครับท่านผู้ชมงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564ให้แค่เป็นแนวทางครับชอบกระจัดคัดกะเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณทั้ง FC ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel แล้วขอขอบคุณขอบคุณลุงดิดครับที่ให้ข้อมูลดีๆความฝันเด็ดๆเนาะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเอาเองครับผมเพื่อว่าท่านใดชื่นชอบเนาะนี่ครับจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นชุดนี้ครับ242หรือว่า742ล่าง75ลุงดิดบอกว่าล่างนี่มันใจแห้งแล้วก็บ่ต้องกลับเพิ่นว่า ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ท่านใดเข้ามาก็ขอให้มีโชคล่ะครับขอให้มีโชคกันสุขทุกคนเนาะครับเนาะขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตครับผมในครอบครัวเนาะคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันหมานกันสุขทุกคนไปละครับขอบคุณครับลุงดิษขอบคุณครับ นี่ครับ
ของก็ดังมันเนาะ
ตัวมันนี่อยู่ซื่อๆเนาะบ่
เออบ่ค่อยตีงแหมท่านผู้ชมมื้อนี้ บ่ค่อยดื้อ
รู้งาน
เอาง่ายๆ
ลูกเพิ่นอันนี้หันโกนไปใส่เราเลยเอ้ยเบอร์
เออหันทั้งขาไปเลยแหม หันทั้งขาไปให้เลยมื้อนี้ นั่นมาแล้วท่วงบ่ได้